สวัสดีค่ะ ราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พลังงานหลักของคุณนะคะ Knight of Pentacles เป็นคนที่มีหัวการค้ามาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับบัญชี ผู้บริหารจัดการเรื่องของการเงิน หรือว่าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีการ ถ้าธุรกิจที่เติบโตแล้วน่าจะมีการคิดแล้วก็อยากที่จะขยับขยายนะคะ หรือไม่ก็ การ รอคอยการลงทุนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางอย่างหนึ่งค่ะ รอคอยแล้วก็รอดูสถานการณ์อยู่นั่นเองนะคะ แต่ในด้านของความรักแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นรักที่อาจจะต้องเลือกและตัดสินใจนิดนึงว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนั่นเองนะคะ เป็นการหยุด หยุดเพื่อที่จะก้าวไปอย่างมั่นคงแล้วก็ไม่หลงทางนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ สามดาบก็คือ ความไม่สบายใจ การอกหัก ผิดหวังเสียใจกับคนรอบข้าง หรือกับคนรักได้ด้วยค่ะ การทะเลาะกันที่บีบหัวใจมากๆเลยนะคะ การถูกแทงข้างหลัง การถูกนินทา การใส่ร้ายอย่างเงี้ยค่ะ จากเพื่อนได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็นี่อาจจะเป็นบทเรียนที่คุณได้รับก็ได้ หรือไม่ก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยค่ะ อดีตเก่าๆหวนกลับมานะคะ วันนี้คุณอาจจะรู้ใจของตัวเองแต่เครียดและนอนไม่หลับจังเลยค่ะ กับอดีตที่ผ่านมา มีการอยากเริ่มต้นใหม่ และการรอดูสถานการณ์ แม่หมอรู้สึกว่าคุณยึดติดอยู่กับความจริง และก็หัวใจของตัวเองอะค่ะ ความจริงอาจจะ ไม่แน่ไม่นอน ไม่รู้ใจ หรือว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจน นี่คือความจริงนะคะ แต่สิ่งที่อยู่ในใจอะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณรักเขาและอยากเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ต่อให้เจ็บปวดหัวใจแค่ไหน คนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ความขัดแย้งระหว่าง ความคิดและก็หัวใจนะคะ ที่อาจจะต้องมีสติเข้ามาด้วยแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูเขากันนะคะ คนที่ราศีกุมรักและคิดถึงนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานหลักนะคะ Ace of Cups เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะ ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนไปนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านของจิตใจ เป็นคนใจดีอบอุ่น ชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนใหม่เลยนะคะ จากจิตใจเปล่งประกายออกมาข้างนอกค่ะ หรือบางท่านนะคะ คนรักอาจจะชอบปฏิบัติธรรมะ แล้วเพิ่งออกมาแบบนี้ได้ด้วย จิตใจก็เลยบริสุทธิ์แบบนี้ หรือว่าเป็นการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ การก่อเกิดและกำเนิดใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้านรถใหม่หรืองานใหม่หรืออะไรต่างๆนะคะ การจบปัญหาที่ผ่านมาเราต่างคนต่างเจ็บไม่แพ้กันเลยนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าเราอาจจะมองเห็นปัญหาต่างๆอะค่ะ ที่มองเห็นในแง่ลบของกันและกันนะคะ ในด้านลบของกันและกัน เครียดและนอนไม่หลับ หรือไม่อาจจะมีอีกคนนึงก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ค่ะ การหึงหวงความไม่สบายใจ อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลทำให้หลายๆอย่างมันพังไปหมดนะคะ แต่ความผูกพันนะคะ ทำให้โลเลในการตัดสินใจมากๆ อะไรเดิมๆนะคะ คิดไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็ไม่ว่าเราจะผ่านมรสุมอะไรมาด้วยกัน ก็อยากจะมีการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง ที่เราจะต้องคิดถึงอนาคตให้เยอะๆอะค่ะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของราศีกุมกับคนรักจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ บอกเลยว่าเราจะมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีการตัดสินใจระหว่างความรักกับ กับหน้าที่การงานหรืออนาคตของตัวเอง การเรียนการศึกษาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือการตัดสินใจที่มาพบมาเจอกัน แล้วก็เคลียร์ความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าในสิ่งที่ดี ก็จะต้องสูญเสียในบางอย่าง คือได้มาต้องเสียไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ความกล้าๆกลัวๆ เราอาจจะเลือกอนาคตของตัวเอง เลือกสังคมใหม่นะคะ แต่ว่ามันมีการที่คนรักเก่าอาจจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ ซึ่งแม่หมอไม่รู้ว่ามันมีเรื่องราวของเพื่อนของ อะไรเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมนะคะ ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด แต่ว่าแต่ว่ายังรู้สึกเจ็บปวดหัวใจอยู่นั่นเองอะค่ะ คุณอาจจะมีคำถามแล้วเข้าไปถามเขามากมายเพื่อการตัดสินใจหรือ เขาอาจจะเข้ามาแล้วขอคำตอบ ซึ่งมันมีใครคนหนึ่งที่กล้าๆกลัวๆที่จะไปต่อค่ะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในด้านของหน้าที่การงานการเงินสังคมใหม่เพื่อนใหม่นะ แต่ว่าจะต้องมีการตัดสินใจในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกุมหน่อยนะคะ ขอโอกาสจากคนที่หยุดเรื่องของความรักไปแล้วนะคะ การไม่พูดไม่คุยกันบล็อกกัน คือถ้าเราเป็นคนไปง้อเขา ตอนนี้เขาอาจจะไม่สนใจเราแล้ว หรือนะคะ ถ้าเราไป เอิ่ม ถ้าเขามาง้อเรา เขาก็ขอโอกาสนะคะ เพื่อจบปัญหาและคืนดีนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนั่นเองอะค่ะ ซึ่งยังแน่นอนไม่ได้เลยนะคะ เทพของความเปลี่ยนแปลงก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นแหละ แต่ถามว่ามั่นคงไหม แล้วก็เชื่อใจได้ไหม หรือว่า เอิ่ม จะไม่เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วใช่ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไม่มั่นคงนะคะ ราศีกุมมีอะไรอยากจะบอกคนรักคะ ใจหนึ่งก็รักก็ผูกพัน แต่อีกใจหนึ่งรู้สึกเหนื่อย และต้องการอิสระ อีกใจหนึ่งก็ยังรักยังผูกพันนะคะ รู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็แค่ทำตามหัวใจของตัวเองนะ หรือนะคะ ถ้าหากว่าเขามาง้อเราเหมือนที่แม่หมอบอกมีโอกาสที่ใครคนหนึ่งจะกลับเข้ามานะนะคะ หรือไม่เราอาจจะเป็นคนเข้าไป แต่อีกคนนึงก็ต้องรอในการตัดสินใจด้วย ในการที่จะปลดปล่อยตัวเองและให้อิสระหัวใจทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจมีการประคับประคอง การกลับเข้ามา การเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในด้านของสังคม การก้าวไปข้างหน้า เรื่องของโอกาสดีๆด้วยอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี แต่เรื่องของหัวใจต้องมีสติมากกว่าด้วยนะคะขอไพ่แนะนำให้กับราศีกุมด้วยค่ะถึงเวลาที่เราจะต้อง move on จากอะไรเดิมๆได้แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปสู่อนาคตของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ทำทางเลือกที่อยู่ตรงหน้าสิ่งเป็น อ่า เปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ยให้มันดีที่สุดอะค่ะ ไพ่บอกว่าคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แล้วก็ทำให้มันมีความหมายและประสบความสำเร็จเท่าที่คุณต้องการ ออกมาจากสถานการณ์เดิมๆ อะไรที่มันไม่ได้มั่นคงกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ผู้คนหรือความคิดของตัวเองอะค่ะ เป็นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน อนาคตของตัวเอง ซึ่งพี่หมอรู้สึกว่ามันไม่มีเรื่องของความรักเลยนะ แต่ความรักคุณสามารถจัดการได้ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการรู้ใจของตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือหัวใจ เรื่องของหัวใจปล่อยให้มันเป็นเรื่องของความรักที่โรแมนติกอะ คือปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติอะค่ะ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานด้วยเช่นกันนะคะ คือให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ การตกหลุมรักอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราจะมีความสุขกับมันนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูสำหรับคนโสดราศีกุมกันบ้างนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสด คนโสดนะคะ King of Pentacles คุณเป็นคนที่มีความสุขในแบบของตัวเอง มีความสวยความหล่อความเท่ในแบบของตัวเอง เก็บความรู้สึกนะคะ ก็อยากมีใครก็ได้ ไม่มีก็ได้ประมาณนี้ค่ะ บางท่านอาศัยอยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ มีความสุข มีเงินด้วย บางท่านมีความเป็นผู้นำนะคะ มีเสน่ห์ smart strong เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจิตใจโลเลจังเลยค่ะ ระหว่างโลกของความจริงกับโลกของวิญญาณนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรง อาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาวุ่นวายจังเลยนะคะ ไม่สนใจเลยเห็นไหม นั่งกอดอกเลยค่ะ ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ บางท่านนะคะ เป็นโสดก็โสดจริงๆ โสดมีกำแพงนะคะ โสดเลือกได้ แต่บางท่านอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ที่มีความสุขกับตัวเองได้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะ เอ่อ คนโสดราศีมีนจะได้ เอ่อ ราศีกุมนะคะ ขออภัยค่ะ จะได้เริ่มต้นรักใหม่ แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ อู้ มีประตูสองชั้นเลยนะคะ ประตูสามชั้นด้วยนะคะ ชั้นที่หนึ่งก็คือการไม่แคร์ไม่สนนะคะ การปิดกั้นโอกาสนะคะ การยึดติดอยู่กับคนที่ เอ่อ ยึดติดยึดมั่นในหลักการของตัวเองอะค่ะ แล้วไม่ได้ปล่อยให้ใครเข้ามาง่ายๆ หรือว่าคุณอาจจะเลือกสมดุลนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่หรือว่าแตกต่างกันมากจนเกินไปแบบนี้ได้ด้วยนะคะ Queen of Swords เป็นคนที่เลือกนิดนึงอะค่ะ พูดจาตรงๆขวานผ่าซาก รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบเป๊ะๆทุกอย่างเลย แล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ ที่ผ่านมาก็เหมือน คุณได้รับบทเรียนหลายอย่างแหละนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ แต่เริ่มต้นจากการที่เป็นตัวของตัวเองรักตัวเองนั่นเองนะคะ เรื่องของความรักปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไปแบบช้าๆ ก็มีคนคุยนะ แต่คุณไม่ได้รีบอะค่ะ คุณคัดกรองทุกคน และคนที่เข้ามาจะต้องเป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะ ในหลักการของคุณเป๊ะๆทุกอย่าง แล้วก็เขาจะต้องชัดเจนและให้ความยุติธรรมกับคุณได้นั่นเองนะคะ และก็จะต้องแบบพยายามอะค่ะ เอาชนะใจคุณให้ได้ด้วยนะ มีโอกาสเพื่อนมาเป็นคนรักนะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่า รักต่างวัยได้ด้วยนะคะ คนที่มีเสน่ห์นะ ก็แม่หมอรู้สึกว่าเลือกรัก เลือกคนรักอะ ก็ต้องเลือกที่ หัวใจของเราไม่บอบช้ำมากจนเกินไปอะ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้อง move on นะคะ หรือเราอาจจะยึดติดอยู่กับอดีตจน อ่า เอามาตัดสินกับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสกับปัจจุบันและอนาคตของตัวเองด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ จงมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตทุกช่วงชีวิต อย่า คือเป็นตัวของตัวเองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่ใช่ที่สุดให้กับตัวเองด้วยตัวของคุณเอง อย่าให้ เอ่อ ใครหรือคำพูดใดๆ หรือแม้กระทั่งความคิดของเราอะค่ะ ทำให้เราลังเลและสับสนนะคะ เป็นตัวของตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนโสดที่เราจะได้ค้นหาเติมเต็มความฝันของตัวเองให้เป็นจริงอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าความโสดเนี่ยเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดเลย เป็นอะไรที่ทุกคน อาจจะหลายๆคนหรืออาจจะไม่ทุกคนก็ได้ที่ใฝ่ฝันนะคะ นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ โบยบินหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เราชอบ การกระตือรือร้นที่จะทำและเริ่มต้นนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เลือกสิ่งที่ดีที่เข้ากันได้ดีที่สุดกับคุณนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่เราเลือกนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกุมทั้งสถานะโสดแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ